สวัสดีค่ะ พี่น้องอ้าวคือเสียงเป็นแหบๆ
มาเด้อ
<laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ
ผัดผัดอิหยังเนี่ย
ผัดถั่วแดงหมูบดใส่พริกหวานจ้ะพี่น้อง
นี่มันอาหารอ่าอินเดีย
อาหารไทยนี่ละ
ก็มีหมดซุแนวซั้นเด้อ
คิดอยากก็เฮ็ดไป ต้มหวานก็ใส่ไข่ เอาน้ำมันงา มาเลยพี่น้อง ตำพริกกระเทียม ผัดหอมๆกับหมูลงไป ใส่เกลือ
อืม
แต่ว่าถั่วเนี่ย แช่ ต้มให้มันสุกซะก่อนพี่น้องคะ
ข้าวคือร้อนแท้
เอา หุงแล้วก็ฮ้อนตัวจ้ะ
คือเป่าซะแม่งหนึ่ง
มาเด้อพี่น้อง <coughs> ไปแล้วฮ้อนๆ
ฉันซื้อถั่วมานึกว่าสิเฮ็ดหวานถั่วซั้นเดะ เราได้กินหวานถั่วดำแท้แท้วะ ก็บ่แม่น
อยากก็บ่ยากบ่อึด แต่เราก็ซื้อไข่ กะทิ แช่ไว้ล้างดีๆต้มให้สุก ตีไข่ลง น้ำตาล กะทิ แซ่บพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งเฮ็ดตอนใด
อืม เฮ็ดหยังล่ะเอิ้น
มันสิบ่ค่ำไป บ้านนายจ้ะ
ไปหยังอีกอะ
หากิน อืมข้าวเหนียวพอดี พริกนี่มันบ่ได้ เผ็ดเด้อพี่น้อง พอดี วัตถุดิบครบ <coughs> ผัดเลย ห่อนนะ อ่ะห่วย ใส่น้ำมันเหรอ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ้ะ ผู้ใหม่ผู้เก่าที่เพิ่นเข้ามารับชม ติดตาม แล้วก็ออเดอร์แหนม เบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์โทรกันเข้ามา เมื่อคืนร้องอันนั้นมา น้ำปลาจ้ะ
เราเห็นน้ำปลา
ฝักมุนๆกลับมาเฮ็ดสูตรคือกันล่ะพี่น้องค่ะ หวานพี่น้องเลย ห่อข้าวต้มเนาะ ถั่วนี่มา
ต้มหมกนะเออต้มมัน
ต้มข้น บัดเนี้ย ให้ข้าวต้มห่อๆ สุกแล้วครับ ปอกผ้าใช้ถาดแบบเนี้ย โรยน้ำตาล มะพร้าว ข้าว หำห้ามเฮิมเฮิม
อ่าเพิ่ม
เพราะเป็นมัน เนื้อแซ่บๆนะ โอ้
อ้าว
น้ำแดด
มันบ่ได้ดอกมันจะสิย่อยฝน
เหงา ได้มากางเชือกมา
หืม จดสิแห้งแล้ว
คือเฮ็ดใจเขาเถอะ
แนมหยัง
เอาเป็นเตาเขาบ่
บ่
นิ่มดีคักเนาะ แซ่บไหม เขานี่มา อืม
ข้าวแจกจ้ะ
ออกจาก มันจะได้อีกบ่ มันข้านหุงเขาอยู่โรงอาหารพี่น้อง มึงกินเบิดมือมันน่ะ
หืม
มึงกินเบิดมือ เช้าที่กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เขาเราก็สิไปหาเฮ็ดกันหาเฮ็ดกันหาเห็ด <laughs>
หาเห็ดกัน หาเห็ดกัน
หา เมื่อวุ
มันไม่อยากก็จะได้ซื้อกิน อ่อนปลาตะเพียน ตัวละครึ่งโล
ให้เต็มท้อง
ไข่เต็มท้อง อย่างเอ็นสิพาลาบ <coughs> กินกับข้าวเหนียว อืม คำก่อน
ไปได้ อิ่ม
อืมพี่น้อง ครึ้ม ครึ้มบ่เซาบ่เงี้ย ตะบ้าน เขาจะว่าพายุเข้า
บ่โตดอกมื้อนี้
หืม
บ่โต แต่มันบดซื่อ คันว่างก็สิข้ามไป ถางป่าพักคุณว่าจะเฮ็ดกระต๊อบนอนวัน บ่ว่างงานหลาย คันมันหมดก็ไปหา หาเก็บมาเฮ็ด
ขาบดุนพี่น้องจ้าเนี่ย
อืม ตอนซื้อมาคือเม็ดน้อยน้อยว่ะ
มันแซ่ มันสิบวมขึ้นไข่ขึ้น หาข้าวต้มหวาน กับ ใส่กะทิ
ต้องเปียกกว่านี้ติ
ใบเตยเขาก็มี แว่วันนี้ก็แซ่บขอบคุณเด้อจากพี่น้องจ้าติดตามรับชมให้กำลังแรงใจยายหนิงกบเมืองศรีแล้วก็ ให้พี่น้องตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะพอกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ